ค่ะพี่น้องคะ ทานอาหารง่ายๆนะคะ ขนมปังไส้กรอกนะคะ แล้วก็มีแตงโมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เหนื่อยจังเลย Precis gjort klart med allting เพิ่งทำงานเสร็จนะคะ
Ja.
เดี๋ยวทานขนมปังไส้กรอกนะคะ เด็กๆเหนื่อยมาก แม่ก็เหนื่อยเช่นกัน แต่เด็กๆเหนื่อยมากกว่านะคะ โอเคเพราะตอนนี้ก็ดึกแล้วค่ะ ขนมปังไส้กรอก
Korv med bröd.
แล้วก็หอมเจียวใหม่นะคะ ซื้อมาใหม่ Varsågod.
Jag tar en.
Varsågod.
Tack.
ดีน่าเหนื่อยแล้วลูก ส่วนดีน่าเทน้ำให้แม่แล้วนะ ดีน่าhar tagit vatten till mamma va?
Ja.
Ja.
Nästa korv.
Ja, varsågod Nina. นี่แหละätaก่อนแล้วค่อยไปนอน
Du får äran.
เด็กๆช่วยแม่นะคะลีน่าช่วยแม่ตัดกระดงกระดาษส่วนแม่มิ่งก็ช่วยเก็บนะคะ ตัดแต่วอลเปเปอร์นะคะ วอลเปเปอร์
Vi är så trötta.
วอลเปเปอร์ไม่พอ เดี๋ยวจะสั่งใหม่นะคะ แล้วก็ทำได้เท่าที่ทำได้ค่ะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือเด็กๆร่วมมือกันกับแม่ แม่ก็ทำเองอะค่ะ Ketchup senap.
Jag vill.
Varsågod. ใส่หอมเจียวด้วย
Oj.
Senap เผ็ดๆโอ้ยปวดต้นคอไหมพี่น้องแงนขึ้นกว่าจะทำให้มันนั่นนั่นอันนี้กว่าสิแล้วเนาะค่ะเนาะ
Jag ska prova rostade lök. Kan jag få senap?
Absolut. นั่นเหนื่อย
Mm.
ง่วงนอนแล้วก็หิวสามอย่าง เหนื่อยง่วงนอนหิว Trött, <laughs> sömnig och hungriga. ทานข้าวค่ะ
Eller nu. Nu är det min tur. Jag testar min stil.
แล้วเราก็ทำความสะอาดห้องด้วยนะคะ ก็เลยใช้เวลาหน่อย ยกย้ายเตียง ขยับเตียง ขยับอันนั้นอันนี้พี่น้องค่ะ โอ้ย ปวดหลัง <laughs> เลี้ยงลูกไปนำ ดูแลลูกไปด้วย ทำงานให้ตัวเองไปด้วย ทำงาน Gott?
Ja. Kan jag få mer tack?
Absolut. มาแล้วลูก หลายกินเยอะๆ ลูก เอา ketchup ได้ลูกนะ
Ja.
ลีนาเป็นไง มาไม่เย็นไปแล้วลูก อ๋อ แม่ก็จะเอาอีก เอา แม่หลงหน้าหลงสาวแล้ว <laughs> จนลืม จนมองบ่เห็นแล้ว
Kan jag få korv?
Absolut. Kan du ha ketchup också där?
Först korv. Bara en korv.
Ja.
Och vi glömde skåla.
Ja, det är en här. Ja, vänta lite.
ลืมช้อนแก้วสั่นแม่เมนบอก โอ้ย Skål
Skål.
Skål Lina. Skål.
Skål.
Skål ค่ะ
Skål Tappesson.
เย้
Yay.
Vad duktiga ni har varit.
Tack. Jag ska fortsätta. Min andra pekon. En fin klassiker. Wow.
เดี๋ยวแม่ต่ายจะ <coughs> ลงทุนซื้อวอลเปเปอร์มาอีก แล้วก็จะลงทุนซื้อสีน้ำด้วยค่ะ ก็หลายอย่างอยู่นะคะ เป็นโปรเจกต์ renovate นะคะ ปรับปรุงโครงการปรับปรุง นะคะ อ่ะ
Det gör inget.
Det finns här.
Mm.
อร่อยนะลูก
Allroy.
Det är bra. เหนื่อย <laughs>
Mm.
<coughs> อืม God med melon.
Ja, god.
มีแตงโมสดชื่น มันข้าวกับเขา อืม อืม แกก็หายร้อน
Nu är jag klar.
อืม
Jag tar det här.
อืม อืม Du kan ta två om du vill.
Tack. Jag tar den lilla först.
อืม
Skål.
อืม กวนกวน
Skål. Skål.
กวนกับพี่น้อง
Nu jag ska ta den stora.
อ๋อ
Och det här var god.
อืม ก็ <coughs> ภูมิใจกับสิ่งที่เราได้ทำนะคะ แล้วก็ เราก็ได้ลงทุนที่เอามาทำในบ้านด้วยค่ะพี่น้องคะ อาจจะบ่ได้ทำแบบ professional แต่เราก็ทำเองนะคะพี่น้อง ก็เอาเวลาของเราทำเอง เป็นตัวของเราเองอะค่ะพี่น้องคะ โอ้ย ปวดข้อ <laughs> Mamma har ont i nacken här.
Ja.
Ja.
Vill du ha massage?
Ja tack ลีน่าลีน่าถามแม่ว่าแม่จะให้หนูนวดให้แม่ไหม Ja tack vad snäll du är.
Vill du också massage?
อ๋อ massage จะใครสิรับก่อนกันแม่หรือลูกบุ
På din axlar.
อ๋อเดี๋ยวจักหน่อยก็จะไปอาบน้ำเย็นๆสบายสบายพี่น้องคะ โอเคค่ะ แล้วก็ทำได้เท่าที่เราทำได้นะคะ แต่ถามว่าภูมิใจไหม Är ni glada över vår tapet är klar och fixa rummet klart?
Ja. Min tand är nästan riktigt klar.
อ๋อโอเค ส่วนเมวินฟันกำลังจะเริ่มเกิดด้านนี้นะคะ โอเค Du säger hej då ท่านผู้ชมไหม
Hej då!
Du kan fortsätta äta här om du vill också sen. โอเคค่ะ บ๊ายบาย
Bye bye!